ดึงขาไว้ต่อยหมัดซ้ายกาดตกครับนั่นแหละครับคือกาดตกสวัสดีครับก็เกือบถ่ายไม่ทันแล้วแต่ดูเลย ปัง นี่ครับ เกมจบเพียงเท่านี้ครับ โอ้โห ถือว่าตากล้องทีมงานของเรานี่จับช็อตเอาไว้ได้ทันนะครับจริงๆมันเพิ่งยกที่สองนะครับก็พยายามนั่งดูเกมอยู่เหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าดูจังหวะนี้ครับ โอ้โห มันมันยากนะครับที่จะลุกครับเพราะว่าโดนจังๆครับโดนจริงๆโดนจังๆโดนจะๆครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันครับเอาจริงๆก็เนี่ยครับดูครับ ขยับเข้าไปครับ ดึงขาไว้ต่อยหมัดซ้ายกาดตกครับนั่นแหละครับคือกาดตกครับ โอ้โหดูอีกรอบนึงก็ดูอีกรอบนึง ดูฮะแกกาดตกนะฮะ มาครับถีบไปครับ อะไรก็ต้วยไปนี่ครับ ดูครับแขนลงมานะแล้วก็โดนไปจังๆครับลูกนี้ครับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในศึกมวยไทยพลังใหม่ครับวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเป็นการเจอกันระหว่างพลังบุญครับเจอกับทางเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับพลังบุญบอสันใต้นะครับหรือว่าพลังบุญหมวดดับลำปางครับก็จบเร็วนะตามนั้นเลยครับ เรทจริงๆยกแรกก็ใครต่อรองนะมีเสมอเงินเสมอแดงขึ้นมานะครับเปิดมายกสองในราคาก็มีเสมอแดงนะครับไหลมาเรื่อยไหลมาเรื่อยก่อนที่แดงจะชนะน็อกเนี่ยราคาแดงต่อประมาณ สองหนึ่ง นะเพราะว่าแดงต่อยไปต่อมาเนี่ยได้อาการพอสมควรเลยนะก็คือฝ่ายน้ำเงินเองนะครับเพชรสุวรรณแกเหมือนกับเหมือนจะเจ็บขานะครับเหมือนจะโดนเตะขาแล้วก็ยังไม่ได้ระวังตัวมากมายสักเท่าไหร่นะมันช่วงต้นๆอยู่แต่พลังบุญแกเน้นนี่ครับคือแกเน้นลูกหนักครับ เอาไปเอามาก็ล่อถึงน็อกแล้วครับไม่มีใครอยากแพ้ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝาก เอฟ ซี แฟนหมัดมวยทางช่องของเราครับถือว่าเป็นจังหวะน็อกแล้วก็เป็นการรายงานผลมวยแล้วกันนะครับราคาก่อนน็อกนะแดงต่อ สองหนึ่ง นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นจริงๆมันก็มีเสมอแดงเสมอเงินนั่นแหละครับจบเกมคู่เอกครับพลังบุญบอสันใต้ชนะน็อกยกที่สองเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับนั่นแหละครับหมัดมวยครับไม่มีอะไรแน่นอนครับใครชอบใครก็ลองไปลุ้นไปเชียร์ได้นะครับก็ฝากกดไลค์ครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ